พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักพระเจ้าประทานพระปรีชาญาณและพละกำลังแก่ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์เสมอ เปโตรและยอห์นได้กลับมารวมกับกลุ่มศิษย์ เล่าถึงการที่ได้ประกาศเรื่องพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกคนที่อยู่ด้วยกันในเวลานั้นจึงร่วมใจกันสวดภาวนา ทูลพระเจ้าในเรื่องต่างๆซึ่งเป็นกิจการที่สำคัญ การเปล่งเสียงขึ้นถวายพระเจ้าด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันก็ยิ่งทำให้เกิดพลัง การภาวนาของพวกเขาเริ่มที่ การสรรเสริญพระผู้สร้างที่สะท้อนถึงการระลึกถึงพระอานุภาพของพระองค์ ดังนั้นในทุกครั้งที่ภาวนาคริสตชนจึงควรระลึกว่า เราภาวนาอยู่กับใคร การภาวนาของบรรดาศิษย์ยังเป็นไปในแสงสว่างตามพระคัมภีร์ จากการกล่าวถึงเรื่องของกษัตริย์ดาวิด สะท้อนว่าบรรดาศิษย์ได้เข้าใจแล้วว่า เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับพระเยซูเจ้านั้น เป็นไปภายใต้การจัดการของพระเจ้า และทุกสิ่งก็สำเร็จสมบูรณ์ ในชัยชนะแห่งการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ เราคริสตชนก็ต้องมองให้เห็นถึงเรื่องต่างๆที่พระเจ้าทรงบอกเรา ผ่านทางเรื่องราวในชีวิต เมื่อมีปัญหาหรือพบการต่อต้าน เราต้องวางใจว่าคริสตชนมีพระเจ้าทรงเป็นพละกำลัง อาศัยการภาวนาขอความเข้มแข็ง เหมือนอย่างที่เปโตรและบรรดาศิษย์ได้เห็นว่า ทุกสิ่งอยู่ในแสงสว่างแห่งพระเจ้า และจะเป็นไปตามพระวาจาของพระองค์ บรรดาปรปักษ์ของพระเยซูเจ้าก็สามารถทำได้เพียงเท่าที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เท่านั้น บรรดาศิษย์ได้ภาวนาขอความกล้าหาญ ขอพละกำลังเพิ่มขึ้นเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆในความเชื่อและความวางใจเขาทั้งหลายจึงไม่ได้ขอให้ปัญหาต้องลดลง แต่เชื่อว่าทุกสิ่งที่เป็นปัญหา จะนำสู่การเผยถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงยื่นพระหัตถ์มาเยียวยา และพวกเขาจะได้ชื่นชมยินดีในพระฤทธานุภาพของพระเจ้า ดังนั้นการดำเนินชีวิตในพระเจ้า ก็จะนำเราสู่สันติสุข เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา ต้องผ่านจากพระหัตถ์ของพระเจ้าก่อน และพระองค์จะไม่ทรงอนุญาตให้เกิดเรื่องที่ไม่ดี ที่จะนำไปสู่ความพินาศ นอกจากนี้ในพระวาจายังทำให้เห็นว่าการภาวนาของพวกเขาได้รับคำตอบ เมื่อทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม เรื่องนี้ยืนยันกับคริสตชนว่า เรามีโอกาสได้รับพระจิตเจ้าเสมอเมื่อเราปรารถนาและเตรียมตัวอย่างดี ดังที่บรรดาศิษย์เคยมีประสบการณ์ได้รับพระจิตเจ้า ในวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมาแล้ว และในวันนี้พวกเขาก็ยังได้รับอีก พระจิตเจ้าทรงทำให้บรรดาศิษย์ได้รับพลัง และเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้อีกเสมอคริสตชนจึงควรหาประสบการณ์ในการรับพลังจากพระจิตเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ภาวนาวอนขอพระจิตเจ้า เพื่อให้เราได้กล้าหาญในการประกาศพระวาจา มีแสงสว่างในการนำของพระจิตเจ้า เพื่อจะได้ทำงานของพระเจ้าอย่างดี
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อพระรับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด